สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้วันที่สิบเจ็ดหวยออกไปแล้วนะฮะก็หวยกินไปแล้ว ก็วันนี้เรามา ซอยซอยแสนสุขครับกับเจ้าของบ้านบอกเป็นงูเหลือมยาวประมาณห้าเมตร ดูนะฮะตรงนี้เอาครอบไปฮะนี่คือการจับที่ถูกต้องครับเผื่อเจ้าที่เข้ามาหนีไม่ทันก็ใช้กระป๋องแคบครอบไว้แบบนี้ฮะอันนี้ถูกต้องนะครับก็รอเจ้าที่มาเราก็จะเปิดดูครับ อ่ะ เขาบอกยาวห้าเมตรเราก็มาดูกันห้าเมตร เอาค่อยเปิดครับเหมือนเปิดไฮโล ดูฮะแก๊ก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 นะฮะอ้าวไปได้ละ
งูเหลือมครับ
เห็นตัวไหมฮะ
หัวมาหาพี่ละ
ไม่เป็นไรฮะเขาก็ยังนิ่งอยู่
เดี๋ยวจะลงท่อนะระวัง
ชอบไหมเราก็ลากมากว้างๆลากมากว้างๆ เพื่อโดนแสงชัดเจนนะเราก็ดูนะฮะ ดูนะครับตอนนี้แงะมาดูครับ แงะน้องงูก็นอนหลับสบาย ใช่ฮะตอนนี้วิ่งมาหาเรานะฮะ ก็เหมือนปลาไหลนะฮะก็วิ่งมาหาเราครับอย่างนี้ฮะ อ่าน้องก็เนี่ย น้องก็ไม่สู้นะฮะอันนี้ฮะเขาเขาจะโจดหนีครับ อ่า เราก็เอากระป๋องมาเข้าไปก่อน อ่า นะ นี่ครับนี่คือการป้องกันตัวครับนี่คือการป้องกันตัวนะครับนี่ฮะการป้องกันตัว อ่าไม่เป็นไรฮะ ป้องกันตัวครับ ไม่เป็นไรครับ งูแบบนี้ครับไม่ต้องตกใจครับนะฮะต่อไปฮะเราจะเอาให้เลยเขาเลี้ยงเข้ากระป๋องเลยครับผมเข้ามาลูก จะเข้าได้ไหมดูนะฮะดูนะครับดูนะครับ อ่าเข้าไปครับลูกเข้าไปอย่าต่อสู้อย่าต่อสู้ โอ้ยน้ำไหลสกปรก นะฮะ ฮะฮะหนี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  ง่ายง่ายง่าย เข้าไปลูกไม่เข้าไม่เข้าจะสู้จะสู้นะฮะ ดึงเวลาไว้หน่อยอ่า เข้าไปลูกเข้าไป อ่ะเข้าไปอ่ะเข้าไปแล้วครับ โอ้โหตัวตัวครับมันลื่น อ่านี่นะผม หัวโผล่มาแตะแตะแตะครับพี่มาร่วมกิจกรรมผมหน่อยดิเจ้าของบ้าน มาเร็ว ปิดฝาปิดฝา
ไม่หนูกลัว
เจ้าเอ๋เข้าไปเข้าไปก่อนอย่าโผล่หน้ามาลูกอย่าโผล่หน้ามา อ่าเข้าไปครับประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ นะเราปิดฝาหน่อย นะน้องก็น่ารักครับเดี๋ยวเราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับ อ่ะก็ไม่ยากครับนี่การการเจองูแล้วถูกต้องนะครับเขาใช้กระป๋องนี้ครอบไว้ รอเจ้าที่มานะครับอ่าวันนี้ครับโทรหาเราเบอร์เดียวนะครับหนึ่งเก้าเก้านะครับเบอร์นี้ครับจับได้ทุกครั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยครับงูเหลือมยาวห้าเมตร โอเคครับ